ตรงนี้ก็เป็นฟิวส์นะครับ ฟิวส์เสียบอยู่ตรงนี้นะครับ ฟิวส์สายไฟนะครับ ตรงนี้จะถอด ถอดน็อตตรงนี้นะครับกับตรงนี้ ชุดล่าง ตรงนี้ สายนี้จึง เดี๋ยวดึงตรงนี้ออกนะครับ ก็มาถอดสวิตช์ตรงนี้ ตรงนี้มันนี้มันเป็นตัวชิปล็อกนะครับ ตรงชิปล็อก ชิปล็อก ชิปล็อกประมาณนี้นะ ตัวนี้ก็บีบสวิตช์เข้าไปนะ บีบ เราใช้นะครับใช้ไขควงดันตรงนี้เข้าไปมันก็จะยุบเข้าไป ตัวนี้ ตัวนี้บีบ นะครับ เป็นมอเตอร์พัดลม แล้วก็มาถอดน็อตตัวนี้นะครับ น็อตตัวนี้ กับน็อตตัวนี้นะครับ นี่เป็นท่อน้ำทิ้งครับเราก็ถอดออกตรงนี้สายยางนี่นะ แล้วก็มาถอดน็อตตัวนี้ด้วยนะ น็อตตัวนี้ก็จะไม่มีแหวนนะครับมีแหวนในตัวนะ แล้วก็น็อตตัวนี้นะครับ เดี๋ยวถอดฝากระโปรงอ่าครอบเครื่องก่อนนะครับ แล้วก็มาถอดน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็ ข้างๆอีกนะครับ ถอดตัวดำๆออกนะครับมันจะมียางพลาสติกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไปฝั่งนู้นนะครับ เราต้องถอดคานนี้ยกออกนะถ้าไม่ถอดยกออกมันติดตัวนี้อยู่นะครับนี่ตัวนี้ชุดนี้นะครับ ชุดตัวขาสลักตรงนี้นะครับถ้าไม่ถอดคานตรงนี้ออกมันจะ เข้าไม่ได้นะครับ แล้วก็ถอดน็อตฝั่งนี้ เบอร์สิบนะครับไปคันมาจากตรงนี้นะครับ ตรงที่ เอ้ยถอดอ่านี่ครับตรงที่ เดี๋ยวเดี๋ยวข้าง ล่างนี้นะ ตรงนี้นะครับ สายแอร์นะ มันจะรูสายแอร์ นี่ตรงนี้ กุญแจเบอร์สิบนะครับถอดออกมานะ นี่นะตรงนี้นะ ถอดแล้ว ถอดดึงออกมาแล้วนะครับ ตรง ตรงที่สายจะมี ยางอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนยางตรงนี้ด้วยนะครับ ยาง เราจะไปดึงฝั่งนู้นออกนะ ตรงนี้ นี่ครับจุดนี้นะ ถอดน็อตตัวนี้นะครับ ถอดน็อตตัวนี้แล้วก็ข้างล่างนะครับ ตรงนี้มัน ออกแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือน็อตอยู่ตรง คอพวงมาลัยนะครับเห็นไหมข้างในนะสองข้าง นะครับ สองข้าง แล้วก็น็อตตัวนี้นะ ก็คงจะยกออกได้ เบอร์สิบสองครับ นี่เครื่องเป่าฝุ่นไม่มี สายนี้นะครับอยู่ อยู่ตรงนี้นะครับตรงที่นะครับท้ายนะครับ เดี๋ยว ถอดสายแอร์ตรงนี้นะครับด้านล่างมันจะมีตัวสวิตช์ให้บีบตรงนี้แล้วก็ดึงสายไฟออกนะครับ แล้วก็ถอดตรงนี้นะครับนี่ตรงที่เชื่อมต่อครับ แล้วก็มีตัวที่ล็อกสายไฟอยู่นะครับตัว ข้างในนะครับตัวที่ล็อกสายไฟข้างล่างนะครับ นี่นะครับปลดออกนะครับ นี่นี่นะครับกล่องแอร์นะครับที่ถอดออกมาแล้วนะครับ ผมก็เนี่ย น็อตตรงนี้สามตัวนะครับตรงหนึ่งตรงสองตรงสามเนี่ยครับ แล้วก็ผมก็ถอดพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็จะมีน็อตล็อกอยู่นะครับแล้วผมก็เชือกผูกตรงนี้ไว้แล้วก็มายกตรงนี้ขึ้นสักหน่อยนะครับ ออกมาได้แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหนื่อยนะครับสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะครับตรงนี้มันโดน หนูกัดนะครับแอร์ผมนะครับเดี๋ยวจะ เอาไปถอดนะครับ ตรงนี้คือ ท่อ น้ำยาแอร์เข้าไปนะครับ ตรง เดี๋ยวเราก็จะถอดช่วงนี้นะครับช่วงนี้ออกมาดูนะครับ ข้างล่างนะครับ ว่า แผ่น ความนะครับความเย็นนะครับ ทองขาวนะครับนี่เป็นคอยเย็นนะครับมัน รั่วนะครับ เดี๋ยวจะลองถอดไอไอซีตัวนี้มาดูก่อนนะครับเพราะว่าตอนนั้นน้ำมันท่วมนะครับตอนนี้มัน มันยังใช้ได้ดีอยู่ไหม น้ำน้ำมันตันนะครับระบบน้ำมันตัน เออถ้าสภาพแบบนี้ก็ ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าน้ำมันตันแล้วเรา เราแบบว่าเรารู้เร็วกว่าแล้วก็เอาน้ำออกนะครับ วิธีเอาน้ำออกที่ไม่ยุ่งยากนะครับก็ ก็ท่อท่อนี้นะครับหาอะไรมาแหย่นะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะตันอีกแล้วนะครับเพราะว่าเห็นขยะเต็มรูเลยนะครับ เดี๋ยวจะแกะมาให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับใกล้จะตันอีกแล้วนะครับตรงนี้ รูท่อนะครับ นี่ เพราะว่ามันมีขยะอยู่ในรู แต่เราจะถอดตรงนี้ออกมาดูนะครับ ก่อนถอดแล้วก็นะครับ นะครับเอาถุงพลาสติกอุดรูน้ำพวกน้ำยาแอร์ไว้ออกสักหน่อยนะครับ แล้วเราก็มาถอดนะครับ น็อตไปสองตัวแล้ว หนึ่งสองสามตัวละ น็อตมันไม่ได้ล็อกไว้นะมันล็อกไม่ สามตัว ครับหนึ่ง สองสาม นี่ ตรงนี้อีกตัวหนึ่งครับ สี่ตัว ก็ใส่น็อตมาไม่เยอะนะครับที่จริง น็อตมันมีใน มันมีทุกที่นะครับแต่มันใส่มาแค่ห้าตัวนะครับ หกตัวนี้ ขันน็อตรอบๆนี้ดูนะครับว่า ตรงไหนที่ยังไม่ได้ถอดนะ แล้วก็มันมีสลักตรงที่ดึงออกนะ อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ตัวนี้นะครับ น็อตเขาใส่มาประมาณ น็อตทั้งหมดแปดตัวเจ็ดตัวแล้วนะ นี่ มันดึงออกลองดู ผมดึงออกครับ นี่ นี่มันเป็นยางอะไรวะร่วงมา
พี่ครับ พี่ใช่บ้านเลขที่เก้าสิบแปดหมู่หนึ่งไหมครับ
นี่นะครับตอนนี้ออกมา ตัวนี้นะครับถอดออกมาได้แล้วนะ ดูชัดๆนะครับมีแสง นี่ถอดนะครับถอดออกมานะ ชุบ
ไหนเอาที่ไหนเนี่ย น้ำทอนอ่ะ
อยู่ตะกร้าอยู่ตะกร้า เอาไว้ตรงนั้นนะพันเอาตังกับ ใส่ตะกร้ากันนะ ถอดตรงขานี่ออกนะครับขาตรงนี้ ยางอันนี้มันมาจากไหนวะอยู่ข้างในนี่
ชื่ออะไรเนี่ย
ไม่ใช่ซื้อกรรไกรตัดผม นี่นะครับเวลาเราใช้งานไปนานๆขี้ฝุ่นขี้อะไรมันจะมาอยู่ในรูนี่เห็นไหมรูน้ำทิ้งนะครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นรูน้ำทิ้งนะอันนี้ดูเห็นไหม เวลาใช้งานไปนานๆดูฝุ่นที่มันมาเกาะในแอร์แล้วมันก็ลงไปอยู่ข้างล่างตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปล้างออกนะครับตรงนี้ไปถอดล้างออก วันนี้ฝนตกนะครับเดี๋ยวจะได้หยุดถ่ายกันนะครับ ตอนนี้เราก็นะครับรอแต่สั่งของมานะครับว่าเอามาใส่เองนะครับ ตรงนี้เราก็ถอดออกมาได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เอาคาไว้นะครับเพราะว่าถ้าถอดกล่องแอร์ถ้าเราไม่ยกคานตรงนี้มันถอดไม่ออกครับเพราะว่าสลักตรงนี้นะครับสลักตรงนี้ นะครับ มันมีสลักยื่นลงมานี่ครับยาวๆนี่มันต้องยกขึ้นสักหน่อยนะครับ